พี่เบียร์คะลูกน้องกำลังเดินดูตีน
เฮ้ยถ้าดูมึงนี่ไม่ใช่นะ
เค็มเค็ม
หอมนม
อ่า
แต่เปรี้ยวอ่ะ
นมเปรี้ยวก็คือนมบูด
บูดเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลย
ไม่ดีหรือไม่ดี
จริง
และตอนนี้เราก็อยู่กับคนจริงของชั้นสามแปด
เออแน่ใจนะว่าคนแน่ใจนะว่าคน
กำลังจะบอกว่ามองขาด ความรู้สึกแรกจะเป็นรู้สึกเหมือนแบบอาหารหมา แต่พอกินไปได้เคี้ยวสักพักมันจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด มันไม่ใช่อาหารหมา มันคืออาหารสัตว์มันคืออาหารสัตว์